สวัสดีครับ เสือโหยครับ อันนี้เนื้อที่ผมเอามาสาธิตให้เบิ่งนี่เป็นเนื้อเศษนะครับ หั่นให้มันนี่ได้ส่ำนิ้วก้อยนะครับเด้อ อย่าเฮ็ดหนาหลาย เพราะว่าตัวเนี้ยต้องการคือทอดให้สุกเร็ว หั่นแบบนี้ แบบนี้ล่ะ นี่ หาหมูหรือเป็นเนื้อก็ได้นะครับ สิไปเฮ็ดเป็นหมูพวงก็ได้ เนื้อพวงก็ได้ สูตรเนี่ยที่ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่คือผมสิเฮ็ดเป็นเนื้อแดดเดียว เขาเอิ้นว่าเนื้อคลุกฝุ่น เนื้อแดดเดียวคลุกฝุ่น หรือว่าหมูคลุกฝุ่นก็ได้ เอาอันนี้เนื้อจะมันหนักเท่าใดบุ สูตรมันนี่ สูตรการหมักนี่ เนื้อกิโลหนึ่งนะครับ ปกติแล้วผมสิหมักใส่น้ำมันหอยซ้อนหัวโตหนึ่ง น้ำปลาซ้อนหัวโตหนึ่ง ถ้าบ่มีน้ำปลา ตัวนี้ใส่แทนกันได้นะครับ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลานี่ใส่แทนกันได้ เฮาสิเลือกใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แล้วก็น้ำมันงาซ้อนหัวโตหนึ่ง ผงชูรส 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา แต่ว่าข้อเสียของการหมักน้ำมันหอยนี่ มันสิมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันสิเฮ็ดให้น้ำมันเฮานี่ดำเร็ว ถ้าเฮาบ่ใส่น้ำมันหอยก็ได้ เฮาใส่เลือกเป็นน้ำปลาซ้อนหนึ่ง ซอสฝาเขียวซ้อนหนึ่งก็ได้ หรือสิเป็นซีอิ๊วขาวซ้อนหนึ่ง ซอสฝาเขียวซ้อนหนึ่ง จังซี่ก็ได้ อันนี้เนื้อนี่เฮาบ่ฮู้ว่าเท่าใดเด้อ ผมสิหมักด้วยความรู้สึกให้เบิ่งซื่อๆ นี่ หมักตามความเคยชินว่าประมาณนี้ ประมาณนี้จังซี่นะ แล้วก็น้ำมันงาครับ ผมการหมักเนื้อ หมักไก่ หมักอิหยังทุกอย่างเลย ผมสิบ่ใส่กระเทียมเด้อ เพราะว่ากระเทียมนี่ถ้าเฮาหมักไว้โดน บางทีเฮาลืมตากลืมหยังนี่ มันสิเฮ็ดให้เนื้อของเฮานี่เปรี้ยว คืออย่างเฮาเฮ็ดส้มปลา เฮ็ดส้มเนื้อ เฮ็ดหยัง เฮาใส่กระเทียมเพื่อหยัง เพื่อให้มันเปรี้ยวเร็ว จากนั้นเฮาก็ใส่ข้าวคั่วครับ นี่ข้าวคั่ว พริก พริกป่น ใส่เข้าไปเลย ถ้าเฮาเฮ็ดขาย ข้าวคั่วกับพริกป่นนี่ให้ส่ำๆกัน จำนวนเท่าๆกัน มันสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่ หลังจากนั้นผมจะเอาไปตาก พอมันแห้งแล้ว ผมสิทอดให้เบิ่ง สีสันมันสิออกมาเป็นแบบนี้ ไฟกลางนะครับเด้อ ตั้งไฟกลาง ส่วนใดที่มันติดมันนี่ เฮาเอาลงก่อน นี่ ลงก่อน เนื้อหมูนี่ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา เฮาจั่งเอาหมูนี่ลง มาแล้ว บาดนี้เอาหมูนี่ลง สาเหตุที่ผมไม่เฮ็ดชิ้นเล็กๆนี่ เพราะว่าเฮาสิใช้เวลาทอดบ่โดนนะครับ เพราะว่าถ้าทอดโดน ข้าวคั่วกับพริกมันสิไหม้เกินไป อ่ะ โอเคครับ สุกแล้วนี่ นี่ เห็นบ่ ข้าวคั่วก็สิบ่ไหม้เด้อนี่ ผู้ใดสนใจที่จะไปเฮ็ดขาย หรือว่าเฮ็ดกินก็แล้วแต่ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ มีช่องทางก็เฮ็ดไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ